พระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย และพระอาจารย์ธีรพัฒน์ กุลธีโร หัวหน้ากองประสานงานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรม ผู้แทนเป็นผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ส่งมอบถุงยังชีพจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุด แก่ผู้แทนส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อนำไปช่วยเหลือโรงเรียนวัดบางขวาก ตำบลย่านยาว อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเกิดเหตุไฟไหม้เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับโรงเรียนวัดบางขวาก ได้รับรางวัลโรงเรียนดีศรีตำบลย่านยาว และเป็นโรงเรียนที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมส่งเสริมศีลธรรมอย่างต่อเนื่อง มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปีที่ผ่านมาด้วยนะคะ ดังนั้นวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายจึงส่งมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่คณะครูและนักเรียน ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาและชุมชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
เนื่องจากทางโรงเรียนวัด บางขวาก ตำบลย่านยาวอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีได้เกิดเหตุการณ์ ไฟไหม้ ในวันที่ ห้า สิงหาคมเวลาประมาณ หกโมงเช้า ทางโรงเรียนก็ได้รับความเสียหายมีอาคารไม้หลังหนึ่งซึ่งเป็นอาคารเรียนของนักเรียนได้เกิดความเสียหายจากเพลิงไหม้ทางด้านพระอาจารย์สุเชษฐ์ปัญญาวชิโร ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้ขอความอนุเคราะห์มาทางวัดพระธรรมกาย และมูลนิธิธรรมกายเพื่อส่งมอบความช่วยเหลือไปยังโรงเรียนบางขวาก ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องจากโรงเรียนดังกล่าวก็ได้เข้าร่วมในโครงการโรงเรียนดีศรีตำบล รวมทั้ง ทีมงานฟื้นฟูศีลธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีก็ได้มี การทำงานความร่วมมือกันทั้งในด้านการจัดกิจกรรมทางด้านส่งเสริมศีลธรรมให้กับเยาวชนรวมทั้งเป็นโรงเรียนหนึ่งที่ได้ร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ปีที่ผ่านๆมาทางวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายก็ขอแสดงความเสียใจและขอส่งกำลังใจและส่งข้าวสารอาหารแห้งจำนวน สองร้อยห้าสิบ ชุดเพื่อให้ทางโรงเรียนได้จัดทำเป็นอาหารกลางวันสนับสนุนให้นักเรียน และเป็นขวัญกำลังใจในพื้นที่ ก็ขอให้ทุกท่านทั้งคุณคณะ คุณครูอาจารย์นักเรียนและผู้ปกครอง ผ่านพ้น ความยากลำบากในช่วงนี้ไปและขอให้มี กำลังใจมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเพื่อที่ให้ การเผชิญเหตุการณ์ในครั้งนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเจริญพร